อาจารย์ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ อาจารย์โทรมานนทิยาตัดสายเหตุผลที่ตัดสายอยู่เมื่อตะกี้ลงคลิปอยู่แล้วเมื่อตะกี้อาจารย์โทรมาอีกนนทิยากำลังโอนเงินให้ เงินที่โอนไป 1,300 บาทเป็นของ FC ที่เพิ่นร่วมสร้างวัดศาลาการประเรียน คุณอรุณพัฒน์ สันติละพีธรรม 1,000 บาท แล้วก็ FC ที่โอน อีกที่เพิ่นถูกเล่านำ14เลขแม่ชีที่มาเข้าฝัน300 บาท ทั้งหมดนนทิยาโอนไป
ครับ
1,300 บาทค่ะอาจารย์
ครับครับครับผมกะ ครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับเด้อกับผู้เพิ่น มีเกียรติศรัทธาร่วมบุญนะครับเนาะตอนนี้ก็ กำลัง กะแห่พระประธาน มื้อนี้ก็มาถวายครับผม
ค่ะ
คือเห็นล่ะมาถวายแล้วก็ทางหลวงตาทาง พระคุณเจ้าทางหลวงปู่เพิ่นก็ เปิดเนตรเปิดตาเฮ็ด ศาลาวันที่สร้างศาลาเพิ่นก็ เปิดให้เบิ่งว่าเฮ็ดสมควรมาพาเฮ็ดหม้องใดเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีแนวทางอยู่ครับโค้งสุดท้าย
มี FC ถามมาว่าแนวทางของแม่ชีที่มาเข้าฝันงวดก้อนนี้เป็น2332งวดนี้เป็น514 541ฮอดใกล้มื้อมาเพิ่นมาเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่
ครับครับก็ ขอบอกขอชี้แจงให้ฟังนะครับเนาะ
ค่ะ
ก่อนสิเข้าตัวเลขคือว่า ที่ผมส่งคลิปให้คุณนนทิยาเนี่ยคือ สิมีพระครูบาอีกรูปหนึ่งนะครับเด้อ
ค่ะ
ที่ผมอัดคลิปเพิ่นนั่นแหละเพราะว่า
ค่ะจะหลังจากสัมภาษณ์อาจารย์แล้วแล้วก็ที่คลิปอาจารย์ส่งมาให้แล้วนนทิยาตัดต่อไว้อยู่แต่ว่ามันเป็นภาพลายตั้ง
ครับครับเพราะว่า ครับก็มี FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าเลขหลังเลขออกแล้วก็ เว้าถือมันก็ถือจังซี่นะผมก็ เลยว่าบ่อยากให้เพิ่นคิดจังซั่นนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าถ้าตัวเลขถ้ามันบ่เข้าอีหลีก็บ่อยากนำเสนอเพราะว่าทุกบาท ทุกๆการลงทุนของ FC ให้เป็นห่วงเบิดเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
คือเงินคำมันหายากแต่ว่า เพิ่นก็คอมเมนต์ว่ามันก็แม่นอยู่ว่าถ้าเลขเข้าจะค่อยเว้าผมก็เลยขออัดคลิป ครูบาว่างั้น
ค่ะ
ที่เพิ่นเคยให้ครับเมื่อก่อนที่ผมส่งให้คุณนนทิยาแล้วเพราะว่าเพิ่นขายอีหลีครับ
ค่ะ
ครับ คืองวดก่อนเนาะเพิ่นฝันว่า เลขตัวนี้ เพิ่นมาตั้งวัดใหม่วันที่20วันที่20แล้ววันที่23มันก็ฝันว่า เพิ่นมาเห็นหม้อเก่าหม้อโบราณ
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่เพิ่นบอกเนาะก็คือมีเห็นหม้อเก่าหม้อโบราณแล้วก็มีหญ้ามีหยังคุ้ม คำเพิ่นบอกก็คือมีก้อนขี้กระเดียนคือบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
เห็นหม้อเก่าๆเพิ่นก็เลยไปเปิดเบิ่ง พอพลิกก้นหม้อเบิ่งก็เห็นเลข 34ครับเพิ่น ก็ว่าอยู่เพิ่นก็บอกคำของเพิ่น แต่ว่าเฮาคลิปนี้คือผมบ่ได้ยินจากปากเพราะว่า ผมเพิ่งเข้ามาใหม่ล่ะเพิ่นก็บ่กล้าเว้า
ค่ะ
เพราะว่าครับ ถ้าเพิ่นสิเว้าเรื่องตัวเลขเพิ่นก็อาจจะผิดของเพิ่นแหละครับผมสิไปถามว่าได้เลขตัวใดผู้บางสิก็ เกรงใจเพิ่นเนาะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เพิ่นอาจจะบ่ดีแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็เว้าสู่ฟังแล้วล่ะเพิ่นก็เข้าใจอยู่ว่า เอานำแนวทางมาให้ FC ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างวัดเนาะครับเนาะ
ค่ะงวดนี้เพิ่นให้ตัวได้ค่ะเลขพระครู
นี่เป็นเลขไอ้ ครูบารูปที่สองด้วยครับเด้อครูบารอง
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับFC ผู้ที่ขาโค้งสุดท้ายของปู่น่ะ เพิ่นให้ตัวเก่าอยู่เด้อครับเพิ่นยังยืนยันตัวเก่าว่าคือ514ครับ
อ๋อ514แม่นบ่ค่ะ
ครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนาะผมกะ วันที่14ผมกะแห่พระพุทธรูปแล้วก็ ร่วมบริจาคสร้างวัดมาทั้งหมด ปัจจัยที่ได้มาก็คือ 17,014 บาทคุณนนทิยา
อ๋อ17,000กับมันจะเป็น014บ่ค่ะ
ครับ แต่ก็แปลกอยู่ว่าตัวเลขก็คือ014ก็คือ14ครับคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะแล้วเลขครูบาเด้อค่ะอาจารย์
มัน
เลข
เลขครูบาเนาะมื้อนี้ก็ได้บอกกับเพิ่นเพิ่นก็เขียนให้เพิ่นก็เขียนให้อยู่ว่า
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นฝันเพิ่นนิมิตเห็น พระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เพิ่นได้คุยกันกับพระเจ้าอยู่หัวแล้วพระเจ้าอยู่หัวเขียนให้เพิ่นเด้อ พี่น้อง FC ฟังดีๆว่าบางเที่ย ตัวเลขที่บอกไป ก็บ่ได้ว่านำเสนอว่าสิมาจริงหรือบ่จริงให้ใช้วิจารณญาณในการ ฟังเนาะให้เบิ่งเอาเพราะว่าเพิ่นก็ฝันจังซั่น
ค่ะ
ครับพระเจ้าอยู่หัวมาเขียนให้เพิ่นคือ110ครับ
110
ครับ เพิ่นว่าจังซี่ ถ้าเลขเพิ่นเคยเฮ็ดเคยฝันมามันจะเข้าล่างเพิ่นให้เน้นตัวเดียวคือ10
เน้น10นั่นบ่ค่ะ
ครับ10ก็เฮาก็ตัด11ไว้นำแน่เพิ่นก็ว่าอาจจะมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
สรุปว่า เลขพระคู่นี่เป็น110ตัดให้11กับ10สำหรับเลขแม่ชีที่มาเข้าฝัน บอกงวดที่ผ่านมานี่2332งวดนี้ก็ยังยืนยันคือ514เลขยอด
ครับ 514
เงินที่ถวายวัดน่ะเป็น014นนทิยาลงถือบ่ค่ะ
ครับแม่นครับยอดสุดท้ายก็คือ014ก็จะตรงกันอยู่ระหว่าง14กับ10เนาะ
ค่ะค่ะเพราะว่านนทิยาจะเอาคลิปตรงนี้ไปต่อกับที่ว่าพระที่ว่าอาจารย์แห่
ครับเป็น
พระไปถวายพระพระประธานแล้วก็ที่ว่าให้
ครับ
FC เพิ่นเห็นนำว่าสร้างวัดจริงๆนะคะเดี๋ยวจะหลังจากนี้เรา สิให้เพิ่น
ครับแม่น
ที่อาจารย์ส่งคลิปมาเราสิต่อกันให้เพิ่นเบิ่ง
เพราะว่าผม
อ๋อขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้
ครับผม
FC โชคดีโชคมากับแนวทางของอาจารย์จะได้ร่วมสร้างวัดสร้างศาลาการประเรียนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เด้อหลวงพ่อเด้อ มาอยู่วัดสร้างใหม่เด้อหลวงพ่อ ให้ FC มีโชคมีลาภเด้อให้ได้สร้าง ศาลานำกัน ตอนนี้ศาลาก็เป็นเสาใหม่เนาะ ก็ถือว่าเป็นศาลายังบ่ทันได้เป็นทางการอยู่ นะครับเนาะก็สิได้เฮ็ด สร้างศาลาใหม่ ก็สิเอาเสาปูนนะครับเนาะ อันนี้ก็มี ญาติโยมเพิ่นมาร่วมทำบุญนำนะครับเนาะ สาธุเด้อครับเด้อ เด้อหลวงพ่อเด้อ มาอยู่วัดสร้างใหม่เด้อหลวงพ่อ ให้ FC มีโชคมีลาภเด้อให้ได้สร้าง ศาลานำกัน ตอนนี้ศาลาก็เป็นเสาใหม่เนาะ ก็ถือว่าเป็นศาลายังบ่ทันได้เป็นทางการอยู่ นะครับเนาะก็สิได้เฮ็ด สร้างศาลาใหม่ ก็สิเอาเสาปูนนะครับเนาะ อันนี้ก็มี ญาติโยมเพิ่นมาร่วมทำบุญนำนะครับเนาะ สาธุเด้อครับเด้อ
เนาะครับศรัทธานะครับศรัทธานะครับจะสร้างมีโอกาสได้สร้างวัดสร้างว่าครับมีโอกาสนะครับวัดใหม่ๆเกิดขึ้นทุกเมื่อนี้ก็ยากครับ ความตั้งใจนะครับวัดโนนสง่าเพิ่นอยู่ในโนนสง่านะครับแต่ว่าอยู่กึ่งกลางระหว่างนะครับบ้าน
ครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์ตั้งเสานะครับเนาะเสาศาลาวัดเนาะครับเนาะ ก็จะ หลวงตาเพิ่นว่าจะตั้งเสาศาลา15ต้นนะครับเด้อ ครับ ก็ถือว่าเป็นบริเวณนี้นะครับเนาะ เจ้าภาพผู้ใจบุญอยากเป็นเจ้าภาพ เสาศาลานะครับเนาะก็ต้นละ 1,200 บาทนะครับเนาะ เป็นเจ้าภาพใหญ่ ร่วมเฮ็ดศาลาการประเรียน หรือศาลาวัดน้ำกันนะครับเนาะ
ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับขอฝากว่า